สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับ เหยื่อสวยๆเลยครับ ตัวนี้พ่อพันธุ์หลักนะครับนำเข้ามาจากสอมีสุวรรณนะครับ นี่ครับ เป็นสายเยียซิ่งสายเบิร์ดนินจาเต่านะครับ นี่ครับ คึกมากพ่อพันธุ์ตัวนี้จ่ายลูกเก่งแล้วก็มีผลงานนะครับ นี่ครับ ใครสนใจลูกไก่ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ คู่ละพันห้าเท่านั้นนะครับ ลูกไก่คู่ละพันห้าเท่านั้น จ่ายลูกเก่งมีเหลี่ยมมีแข้งหน้าแน่นอนครับนี่ครับ